ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ อุ้มบุญ แชนแนล จะมากล่าวในหัวข้อ ยกขึ้นเหนือหัวบุญบาทเดียวมีน้อยก็ทำบุญได้ มีกุศลผลบุญไม่ต่าง บาทเดียวก็ทำบุญได้ ให้อานิสงส์มากเหลือ ขนาดบาทเดียวก็เกินพอ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้อุ้มบุญ แชนแนล มีเรื่องราวที่จะมากล่าวธรรมะดีๆ ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุ้มบุญ แชนแนล ด้วยนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องทางตัดชีวิต ที่เมืองจีน เขามีการเรี่ยไรเพื่อหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระท่านก็ไปประกาศ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาชีพกวาดถนน เกิดศรัทธา อยากจะถวาย ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่อีแปะเดียว ตัดสินใจถวายร่วมด้วย พระที่เรี่ยไรอยู่ ในอารมณ์ไหนไม่รู้ว่าเงินมันน้อยเหลือเกิน ก็เลยโยนคืนให้จะเอาไปทำอะไร ก็เอาไปบริจาคมาแค่นี้ พระองค์ใหญ่ตั้งหลายว่าผู้หญิงคนนั้น ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยเก็บอีแปะนั้นไว้ เมื่อ พระท่านนำเงินที่เรี่ยไรได้ ทองแดง ทองเหลืองจำนวนมาก พอที่จะหล่อพระแล้ว ก็ปรากฏว่าหล่อไม่ติด ครั้งแรกพอทุบเบ้าออกมา เนื้อทองเล่นไม่ทั่ว ต้องเริ่มต้นทำแบบใหม่ ครั้งที่สอง ก็เป็นแบบนั้นอีก ครั้งที่สามก็เป็นแบบนั้นอีก หลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านประสบการณ์สูง เรียกพวกลูกวัดและบรรดากรรมการวัดทั้งหมดมาสอบถามว่าในช่วงที่ออกไปเรี่ยไร ขอทองแดงทองเหลืองจากชาวบ้าน มีเหตุอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ท่านก็ไล่สอบถามพระไปทีละสายจนไปเจอพระสายนี้บอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากวาดถนนอยู่ เขาบริจาค มาหนึ่งอีแปะ เห็นว่ามันน้อยไปเลยโยนคืนไปให้ปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสพาพระทั้งวัดไปขอขมาแล้วขอเหรียญอีแปะนั้นคืนเมื่อได้เหรียญอีแปะนั้นแล้วก็เอามาใส่รงไปที่หล่อพระ ทุบออกมาปรากฏว่าเป็นองค์พระบริสุทธิ์บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการและที่อัศจรรย์ที่สุดก็คืออีแปะเหรียญนั้นไม่ละลายแต่ไปติดอยู่ตรงหน้าอกพระ ตรงหัวใจพอดีหลวงพ่อเจ้าอาวาสจึงขอรายละเอียดปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีอาชีพกวาดถนนเงินเดือนแทบไม่พอยาไส้ อีแปะเหรียญนั้น เขาซื้อข้าวต้มเปล่าได้ถ้วยเดียวและเป็นอาหารประจำวันของเขามันเป็นทานตัดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าแค่บาทเดียวมากพอที่จะทำปาราชิกได้ เลยเก็บตกบ้านอนุสาวรีย์โดยพระครูวิการจนธรรมหรือพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุน ต่อไปเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเชื่อเรื่องว่าบาทเดียวก็ทำบุญได้ให้อานิสงส์มากเป็นการตอบปัญหา ธรรมะ ระหว่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำและลูกศิษย์ลูกศิษย์หรือผู้ถามได้ถามว่า ลูกเป็นคนยากจนมีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มากๆจะทำบุญอย่างไรดีคะ หลวงพ่อตอบคืออานิสงส์จริงๆต้องทำบุญให้มากที่สุดเท่าที่พึงจะทำได้ สมมติว่าเรามีเงินอยู่สิบบาท จะไปหรือมาทีนี้เสียค่ารถหกบาท กินก๋วยเตี๋ยวสามบาทได้ครึ่งชามแล้วหมดไปเก้าบาทเหลือเงินหนึ่งบาทเขียนที่หน้าซองเลยว่าเงินนี้ขอถวายสังฆทานวิหารทานและธรรมทานอันนี้อานิสงส์มากเหลือเกินจำนวนเงินเขาไม่จำกัดเขาจำกัดกำลังใจถ้ากำลังใจมุ่งด้านดีนะ การทำบุญมากๆคำว่าทำมากมายความว่าทำบ่อยๆแต่คำว่าบ่อยไม่ต้องทุกวันก็ได้นะ คำว่ามากมาย ความว่าทำเต็มกำลังที่พึงทำได้ ไม่ใช่ขนเงินมามากมายเวลาทำบุญต้องดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายเรามีความจำเป็นเพียงไรไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญมันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญ ถ้าใช้วัตถุมาก แต่กำลังใจน้อย ก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าหากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมีมาก ก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนำมา นี่ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ความจริง ถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะมากกว่าจัดงานที่บ้านหรือที่วัดตั้งเยอะแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถวายสังฆทานเราทำกันแบบนี้เงียบๆ ไม่มีกังวล การบำเพ็ญกุศลแต่ละคราว ถ้ามีกังวลมาก อานิสงส์มันก็จะน้อย เพราะว่าจิตใจที่เราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตใจโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายสังฆทานในหมู่ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ตามพระวินัย ท่านเรียกว่าคณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้นเป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียวเป็นปาฏิปุคคทาน ทานโดยเฉพาะ ทีนี้การถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เป็นหมู่นี้มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้ก็มีตัวอย่าง คนที่มีทรัพย์น้อย ทรัพย์มาก อย่างท่าน อินทกะเทพบุตรกับ อังกุระเทพบุตรไงล่ะ ท่าน อังกุระเทพบุตรทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มีตั้งโรงทานแปดสิบโรง ให้ทานถึง สองหมื่น ปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกทุกข์ได้ยาก คนยากจน คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคนไป เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรม ตรงกันข้าม ท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตายตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดขายมากมายอะไร เอาแค่วันๆพอกินพอใช้ไปวันๆ วันหนึ่งพระสงฆ์เดินผ่านไป ที่นั่นท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนจะมีอะไรมากนักใช่ไหมล่ะ เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณความกตัญญูรู้คุณอย่างหนึ่ง แล้วก็ถวายสังฆทานหนึ่งอย่างด้วยกัน ตายแล้วไปเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุดในดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครโตกว่า โอวาทธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องอุ้มบุญ แชนแนล เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังยังเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดีสิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่าน อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ